สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันจันทร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายวันจันทร์เมื่อวานไม่มีคลิปมาทักทายกันนะคะ ทักทายวันจันทร์กับน้ำพริกค่ะ ไตปลาคั่วสุกไตปลาคั่วสุกไตปลาแห้งนะจากครัวไทยๆและไทยทูยูค่ะ ส่งทั่วไทยทั่วโลกปาดถุงกินได้เลยพร้อมแซ่บนะคะ ครัวไทยๆและไทยทูยู ปาดถุงโซ่กันเลย แพ็คมาดีดีดอก <laughs> ราคาแล้วก็รายละเอียดการสั่งซื้อจะให้ไปตรงคอมเมนต์แรกนะคะ แล้วก็แคปชั่นนะ เพราะว่าลืม <laughs> คนมีหลายอย่างแห้ง มีหลายอย่างมากเลยค่ะ นี่แหละ ฉลากสีแดงจะเป็นแบบเผ็ดนะคะ วันนี้กินแบบเผ็ดนะ วันนี้เจ๊กินแบบเผ็ด ถ้าแบบไม่ค่อยเผ็ดท่านใดที่ไม่กินเผ็ดกินแบบนี้ ฉลากสีเหลืองสำหรับไตปลาแห้ง ชิ้นปลาโตโตปลาโอ อันนี้นะคะ นี่นะ มีหลายแบบสอบถามกันไปได้ เอามือบีกันเลยเนาะเอามือบีเลย อันนี้เป็นปลาซาบะนะคะ เนื้อปลาซาบะค่ะ ส่วนแบบแกงนะอันนั้นเป็นเนื้อปลาโอ เอามือบีกันเลย บีโซเลยบีโซเลย เนื้อปลาหลายๆเข้มข้นค่ะ ท่านใดกินเผ็ดแนะนำฉลากสีแดงนะคะ นี่แหละกินกับผักหลายๆพี่น้องเข้ากันเข้ากัน คุณตอนป่า แมงวัน เป็นตาแซ่บบ่ เสร็จมือก่อน อันนี้เป็น ฟักแมว ฟักแมวลวกมะระขี้นก อันนี้เป็นยอดฟักแมว อันนี้เป็นลูกฟักแมว อันนี้เป็นถั่วพูค่ะ กินกันเลย ข้าวเหนียวห่อนๆ ก่อนกินถั่งเช่า1แคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ นี่นะคะ อย่าลืม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ อุ้ย ยอดฟักแมว มะระขี้นกขมเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเจเป็นคนมากินขม เจเป็นคนชอบกินขมขม มะระขี้นกค่ะ กะเอาเหียจะ ใกล้สุกละ เหลืองๆ อันนี้ ครั้งแรกเลยที่กินลูกฟักแม้วค่ะ บ่เคยกิน แซ่บดี เอาไปลวก หลายๆ ท่านนำไปตำแทนมะละกอว่าซั่นเนาะ ก็ได้อะ แต่ว่าบ่เคยกินเด้ อันมันออกรสชาติคือบักน้ำ บักน้ำ ภาษากลางหยังบุ มะนาวเหรอ <laughs> อ๋อ เผ็ดจัดจ้านนะคะ แซ่บ ต้มน้ำร้อนแล้วเอาไปใส่น้ำร้อนนะ เติมผักก็กลายเป็นแกงไตปลาพี่น้อง เลิศ เอา อิหยังวะ ยามกินก็ ยามกินก็กินบ่ค่อยปาก ครับ ปลาซาบะค่ะ ปลาซาบะ แซ่บหลายพี่น้อง อากาศที่นี่ร้อนค่ะ ร้อน อากาศคล้ายเมืองไทย แต่ว่าแดดจะแรงกว่าค่ะ แดดนี่แฮงกว่าแดดบ้านเฮาเด้ เผ็ดบาด ลืมต้มไข่ บ่เป็นหยัง กินผักหลายๆ แล้วกัน แก้เผ็ด มีอันนี้พร้อม ปลาดุกฟูผัดพริกขิงอะค่ะ อันนี้ก็ของครัวไทยและไทยทูยูเหมือนกันนะคะ แก้เผ็ด ไม่เผ็ดมากค่ะ ออกหวานๆ นิดนึง หวานๆ นัวๆ ตอนแรกว่าสิเอามากินนำกันนั่นล่ะ มันเต็ม แซ่บ ปลาดุกฟูผัดพริกขิงค่ะ นี่ แซ่บเด้ ช่วงนี้หลาย ๆ ท่านทักมาว่า แลดูผอมลง เพราะว่าเจ้ยควบคุมอาหารค่ะ งดมื้อค่ำ กินหนัก ๆ แค่มื้อเดียว แค่มื้อเดียว หลังจากนั้นก็ กินผลไม้แทนค่ะ นั่นแหละ ทุกเช้าจะไปเดินออกกำลังกายค่ะ 1 ถึง 2 ชั่วโมงทุกเช้านะคะ แซ่บไหม เอาไปผัด เอาไปอ่อมก็แซ่บเอง เพื่อนอ่อมแนะนำ อิ่ม กินเร็ว กินไว อิ่มไว บางคลิปเน้นกิน บางคลิปเน้นพูดนะคะ คลิปนี้เน้นกิน เพราะว่าหิว เก็บกดได้หมู่บ้านนะ หมู่บ้านบ่ได้มากินอ่างเนาะ เมื่อวานไม่ได้มายั่วน้ำลายกันค่ะ วันนี้เก็บกด เลือกพักนะ ค่ะ เริ่มเผ็ดจ้ำเอาแล้ว ตอนแรกคุยเอาคุยเอา หลังๆมาจ้ำจ้ะ อ๋อ สุดท้ายคำนี้นะคะ แซ่บพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด จัดจ้านสะใจค่ะ ท่านใดไม่กินเผ็ดแนะนำฉลากเหลืองนะคะ กินเผ็ดแนะนำฉลากแดง